สวัสดีครับวันนี้พบกับลุงยิ้มจิ้มบอลรองนะครับผม กับวิเคราะห์บอลวันนี้วิเคราะห์บอลรองบอลรองนะครับ ประจำวันที่ 27 กุมภาพันธ์ 2568 กันนะครับผม เมื่อวานนี้ก็กินกันไปเต็มๆเนาะสำหรับนอตติงแฮมฟอเรสต์นะครับ ให้รองไปนะพบกับทางด้านอาร์เซนอล จบไปที่0-0ก็กินกันไปเต็มๆนะครับผม กลับมาแล้วนะบอลรองของเรา วันนี้ก็บอลน้อยหน่อยนะครับบอลน้อยหน่อย แต่ก็ยัง หามาให้นะครับบอลรอง อัลมิโร่นะครับพบกับอักมานะครับ เป็นบอลถ้วย เนาะ ไปดูราคากันก่อนเลยดีกว่านะครับ ราคาเปิดมานะครับเป็นยังไง เรทแรกเปิดมาเนี่ยนะครับ ขาดถือว่าขาดเลยนะครับเรทแรกเนี่ย จ่ายที่ 0.80 เท่านั้นนะครับ แต่จ่ายน้ำล้นให้กับทางด้าน เจ้าบ้านนะอัลมิโร่เนาะ แต่เรทที่2น่าสนใจครับราคาเท่าเดิมแต่ว่า ค่าน้ำนะครับ ลดมาเหลือเท่ากัน 93 ทั้งสองฝั่งแบบนี้นะครับ เป็นราคาสูตรอีกแล้วนะราคาสูตรก็คือ ถ้าราคาครึ่งของลูกเมื่อไหร่นะครับแล้วเป็นลำดับสองฝั่งแบบนี้นะครับ 93 93 จิ้มบอลรองไปได้เลยนะครับยังไงก็มาแน่นอนนะ ส่วนราคาพูนะครับก็ขยับขยาย เริ่มที่จะลดลงมาตามระเบียบแล้วนะครับ จากเดิม33 บาท 75 ตังค์ตอนนี้ก็เหลือ3 บาท 60นะครับ นี่ก็เหลือ5 บาทถ้วนๆแล้ว จาก5 บาท 50นะครับ ส่วนนั้นอักมาก็เพิ่มไปเป็น1 บาท 73 ตังค์ อาจจะโรเตชันนักเตะนะครับหรือเปล่านะ ราคาน้ำถึงตกขนาดนี้นะครับ น่าจะโรเตชันนักเตะแหละนะครับเพราะเป็นบอลถ้วยนะครับเจอกับ อันดับที่14อันดับที่10อันดับที่15นะครับอักมาอยู่อันดับที่4เลย อันดับต่างกันถึง10กว่าอันดับนะครับ แต่เปิดราคามาแค่ ครึ่งควบลูกน้ำดำๆสองฝั่งแบบนี้เท่านั้นนะครับ แบบนี้เข้าทางบอลรองครองโลกของเราอีกแล้วนะครับผม ส่วนสถิตินะครับที่เจอกันโอ้โห อักมาชนะเป็นครั้งเดียวเท่านั้นนะครับเกมเยือนเนี่ยนะครับอักมาชนะเป็นแค่เกมเดียวเท่านั้นต้องยอมไปถึงปี 2020 นะครับ นอกนั้นเนี่ยนะครับเมื่อไหร่ที่เล่นในบ้านนะครับ เฮราเคิลอัลเมโรทำผลงานได้ดีตลอดเลยนะครับผม นะ ทั้งเอาชนะได้ด้วยเสมอด้วยชนะด้วย ถือว่าทำผลงานได้ดีเวลาเจอกับทางด้าน อักมานะครับอาเซอักมา ฟอร์มในบ้านก็ดีด้วยนะครับยังไม่แพ้ใครเลยนะครับ5เกมเนี่ยชนะไป2เสมอ3นะครับ ส่วนทางด้านทีมเยือนล่ะเป็นไง ทีมเยือนอักมาฟอร์มไม่ดีนะครับฟอร์มไม่ดีช่วงนี้ฟอร์มไม่ดีฟอร์มตกวูบลงไปนะครับ5เกมชนะไปแค่เกมเดียวเท่านั้นนะครับ แพ้ไป1แล้วก็เสมอไปถึง3เกมเลยนะครับผม ฟอร์มไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับ ไม่มีตารางคะแนนเป็นบอลถ้วยนะครับ ลืมไป ใครเห็นตรงกันก็จิ้มตามลุงได้เลยนะครับ นี่ครับดูดีๆดิ ในบ้านเล่นดีมากนะครับเฮเคิลอัลเมโรนะครับเล่นในบ้านเล่นดีจริงๆนะครับ เป็นรองแค่ครึ่งควบลูก ที่เจอมานะครับเป็น แทบไม่มีเลยนะครับครึ่งควบลูกมี อยู่นัดเดียว และเป็นด้านเฮเคิลอัลเมโรด้วยซ้ำที่ชนะไปนะครับเปิดราคานี้มานะครับ ชนะเลยนะครับ นอกนั้นเนี่ย ไม่มีทางที่จะชนะ ได้เลยนะ ต่อลูกควบลูกครึ่งก็แพ้ราคาอีกอยู่ดีนะครับ เฮเคิลอัลเมโรเล่นในบ้านไว้ใจได้แน่นอนนะครับจัดกันไปได้เลยนะ ใครเห็นตรงกันก็จิ้มไปนะครับเห็นต่างก็สวนกันได้เลยนะครับผม ส่วนใครอยากเข้ากลุ่มนะครับ add ไลน์มาที่ @261QUZTM นะครับ add ไลน์มาได้เลยนะเจอกันในกลุ่มดีกว่านะครับผม ตามนี้เนาะก็ขอย้ายที่แล้วกันครับให้รองนั่นเจ้าบ้าน เฮริเคิลอัลเมโรนะครับที่ราคาครึ่งกับลูกนะครับเห็นตรงกันค่อยจัดนะครับเห็นต่างก็สวนไม่ได้เลยนะครับส่วนวันนี้ ลุงยิ้ม จิ้มบอลรองขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ